แม่ครับ ผมสิจับลูกปิงปองสามลูกเด้อแม่ ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานแล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ภูเก็ตนะเด้อแม่เด้อเพิ่นให้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้ ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้สุขทุกคนสาธุสาธุแต่ว่าบ่าวหน่องเพิ่นบอกให้บ่าวหน่องจับเทื่อเดียว ให้บ่าวหน่องจับเทื่อเดียวสามลูก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับให้เพิ่นสามลูกแล้วก็บ่าวหน่องสิเรียงเลขให้เพิ่นเพื่อเพิ่นได้รับโชคเด้อแม่เด้อสาธุ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปอง ให้ เอฟ ซี ครั้งเดียวสามลูก ครั้งเดียวสามลูก เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใด งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก บ่าวหน่อง ทำให้ เอฟ ซี ครับ โดยบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคเพิ่นบ่มีโอกาสได้มา เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครั้งเดียวสามลูกครับ เพราะว่าลูกปิงปองมีครบทุกลูกครับ เสือว่าเป็นเบิ่นสามโตเลยก็ได้ นะครับเด้อ เดี๋ยวมาเลี้ยงลูกกันครับ ชัดปะครับ ห้าหนึ่งสี่ครับ อุ้ย <laughs> มันลวงเลย อ๋อ นี่ครับ ห้าหนึ่งสี่ เลขปิงปองครับ จาก เอฟ ซี อยู่ภูเก็ตครับผม ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง เลขธูปกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าบ่าวหน่อง จุดธูปให้เพิ่นอีกเทื่อนึงครับผมเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปอง ห้าหนึ่งสี่ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ที่อยู่ภูเก็ตครับผม พี่ที่เพิ่นอยู่ภูเก็ตเพิ่นคอมเมนต์มาบอกบ่าวหน่อง สองสามรอบแล้วครับเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องมาขอโชคแม่ฮันนี่ให้ เพราะว่าเพิ่นนับถือและเพิ่นศรัทธาแม่ฮันนี่ครับ เพิ่นบอกบ่าวหน่องตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้มา บ่าวหน่องมางวดนี้ครับเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์อีกเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องมาจุดธูปแล้วก็ จับลูกปิงปอง มื้อนี้ครับบ่าวหน่องทำตามคำที่เพิ่นขอร้องมา ใส่คำว่าขอร้องก็ได้ครับหรือว่าสะพานบุญก็ได้เพราะว่าหยังพี่เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่สามารถมาเองได้เพิ่นก็อยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม บ่าวหน่องบ่ใส่คำว่าลำบากกับ เอฟ ซี ครับ ใส่คำว่า เต็มใจและยินดีเสมอ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดเลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดว่าซั่นงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับผม เดี๋ยวไปไหว้แม่นำกันแล้วก็ไปลุ้นโชคนำกันครับผม แม่ครับ ผมบ่าวหน่องมื้อนี้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญ ให้ เอฟ ซี อ้ายเพิ่นอยู่พี่เพิ่นอยู่ภูเก็ต เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาไหว้แม่แต่ว่าเพิ่นอยากขอโชคกับแม่เพิ่นเลยให้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจากใจจริงเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกเพิ่นบอกบ่าวหน่องตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้มา มางวดนี้บ่าวหน่องก็จะมาขอโชคให้เพิ่นแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องกดไลค์กดแชร์ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนเด้อแม่เด้อ มื้อนี้บ่าวหน่องก็จะจับลูกปิงปองเพิ่นจะให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองสามลูก แต่มื้อนี้ บ่าวหน่องว่าเพิ่นได้ขอแล้วบ่าวหน่องก็เลยจะขอจุดธูปให้เพิ่นอีกดอกหนึ่งเพื่อเป็น โชคอีกทางหนึ่งก็ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยู่ภูเก็ตเด้อแม่เด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งช่องบ่าวหน่องสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดบ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นอยู่ภูเก็ตนะครับ เพิ่นบ่มีโอกาสได้มาแต่ว่าเพิ่นอยากขอโชคกับแม่เพิ่นเลยให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ บ่าวหน่องบ่มีส่วนใดส่วนเสียหยังกับ เอฟ ซี นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ขอมาบ่าวหน่องก็เฮ็ดจัดการให้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นโชคนำกันครับขอบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ทุกคนที่เขามารับชม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลขเจ็ดครับผม หมายเลขเจ็ดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขเจ็ด เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้พี่อยู่ภูเก็ตครับผม เอฟ ซี ที่อยู่ภูเก็ตเนาะบ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้ โอ้ หมายเลขเจ็ดชัดเจนครับ ตัวที่สองกำลังมาครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเบิ่งไปนำกันลุ้นไปนำกัน บางคนก็อาจจะว่า มันบ่แม่นธุระของบ่าวหน่องไหนเป็นหยังบ่าวหน่องคือต้องมาเฮ็ด บ่าวหน่องเฮ็ดให้ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าทุกคนมีความสำคัญกับบ่าวหน่องครับผม บ่าวหน่องเต็มใจและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ เฮาก็มาลุ้นนำเพิ่นครับ ว่าลวดนี้สิเป็นตัวใด แล้วก็เลขธูปสิเป็นตัวใดเพิ่นบอกให้บ่าวหน่องจับแต่ลูกปิงปองนะครับแต่ว่า บ่าวหน่องว่าได้มาแล้ว ก็เลย ขอจุดธูปนำ อ่ะเลขมันคือซ้อนกันทั้งหลัง แม่นบ่ อ่าดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ บ่าวหน่องก็พยายามทำงานแล้วก็ หาตัวเลขมาให้ทุกคน เพื่ออยากจะให้ทุกคนได้รับโชคครับผม ทุกๆงวด บางคนก็อาจจะ อ่าหลายคนอาจจะคิดว่า มาศาลแม่ฮันนี่เรื่อยๆนี่มาหากินกับแม่ฮันนี่บ่ บ่าวหน่องตอบได้เลยครับว่าบ่าวหน่องบ่ได้มาหากินกับแม่ฮันนี่ แต่ว่าที่บ่าวหน่องมาเพราะว่าบ่าวหน่องศรัทธาครับ บ่แม่นว่าขอแม่บ่ได้งวดนี้ ก็บ่มาขอแม่บ่ได้ก็บ่มาสังเกตเบิ่งบ่ครับ บ่าวหน่องขอได้หรือบ่ได้บ่าวหน่องจะมาตลอดครับ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องมาด้วยความศรัทธาครับบ่ได้มาแค่ว่ามาหวังเอาผลประโยชน์กับแม่อย่างเดียว ถ้าคิดแค่ว่าขอเลขบ่เข้าแล้วบ่มา อย่าสิเฮ็ดเถอะครับ อย่าสิเฮ็ดแบบนั้นแต่สำหรับบ่าวหน่องมาทุกวัน มาทุกวัน ถึงบ่าวหน่องบ่ได้มาขอโชคกับแม่บ่าวหน่องก็มาไหว้แม่ครับ บ่าวหน่องมาไหว้แม่ บ่าวหน่องแวะมาหาแม่ทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เพิ่นสิเห็นเองเนาะครับ บ่าวหน่องผู้ใดสิเว้าบ่ดีก็สร้างปล่อยเขา มันเป็นบุญเป็นกรรมของเขาเองที่เขาจะได้รับ เอ้าเลขธูปงวดนี้ว่าแปลกครับผม อ่ะมีทั้งเลขเจ็ด มีทั้งเลขหนึ่ง มีทั้งเลขแปดบัดนี้เอ้า มีขนาดว่าท่านเบิดเดี๋ยวเบิ่งมุมอยู่มันเป็นจังได บ่มีครับ บ่มี เอาเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามครับผมมีทั้งเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขแปดเอา มาแปลกๆครับเลขเลขธูปตัวนี้ แต่แต่จุดมากก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม พี่ที่เป็น เอฟ ซี ครับอยู่ภูเก็ตครับ มารับโชคเด้อบ่าวหน่องเฮ็ดตามคำบอกเฮ็ดตามคำเว้าแล้ว มาเด้อมารับโชคนำกันครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกเดี๋ยวมาเราลุ้นเลขธูปตัวที่สามเป็นนำกันครับ แต่ว่าเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวที่สาม นะ ใกล้จะชัดเจนแล้วครับ เลขธูปดอกนี้มาแปลกครับ มีสี่ตัวครับผม มีสี่ตัวครับ บ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวที่สามบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวที่สี่ละ แต่ว่ามาแปลกครับเลขธูปบ่แม่นแตกบ่นะ มันไม่ได้ธูปแตกบ่นะ นะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ โอ้เลขธูปงามครับเลขธูปงาม เริ่มชัดเจนเข้ามาแล้วครับ บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ครับผม พี่เพิ่นอยู่ภูเก็ตครับเพิ่นบ่มีโอกาสได้มาหาแม่เพิ่นก็ได้เบิ่งแต่ช่องบ่าวหน่อง เพิ่นก็ได้รับโชคไปนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องมาขอ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้บ่าวหน่องก็มาเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ อ๋อเลขธูปงามครับ เลขธูปตัวที่สามหรือตัวที่สี่บ่ฮู้ละ แต่ว่าเลขออกมา มันมีสี่ตัวที่ล่ะ ก็จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะ เอาจังซี่ เอาตามที่เห็นเลยบ่าวหน่องบ่สรุปเลขนะครับให้ทุกคน แปลเอาให้ทุกคนจับคู่เอา ว่าอยากได้คู่ใดอยากได้เลขตัวใด ให้จัดการเอาเลยครับ บ่าวหน่องสิเขียนแต่ตัวเลขไว้สี่ตัวแต่ว่าทุกคนสิซื้อตัวใดสิเลือกซื้อตัวใดก็ตามใจชอบเลยครับ นะครับเนาะเอาจังสันดีกว่าเพราะว่า มันก็เป็นโชคเป็นดวงของไผของมันเนาะครับเนาะ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ห้าหนึ่งสี่ เลขธูปครับผมเจ็ดหนึ่งแปดแปด เจ็ดมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีแปดสองตัว อ่าครับ ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเรื่องงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกคิดสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดก็สมหวังครับผมแม่ฮันนี่มอบโชคแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ